ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมา แล้วนะครับผม นี่ยิงไปหนึ่งนัดได้หนึ่งตัวนะครับ ผมยิงไปสองนัด ได้สองตัวนะครับอีกตัวนี้อยู่ในกระเป๋าของ แหนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆกระรอกนะครับกระรอกในฝั่งพม่านะครับผม สวัสดีครับสวัสดีอยู่กับช่อง TOONKONPA นะครับ สำหรับวันนี้เราก็ พาเพื่อนๆเข้าป่าเช่นเคยนะครับ ในรัฐกะเหรี่ยงฝั่งประเทศพม่านะครับผม นี่นะครับปืนแก๊ปนะครับ วันนี้ผมก็เอาลูกกดมานะครับ ส่วนน้าก็เอาปืนแก๊ปไปนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรา จะไปหาต้นผลไม้แล้วก็ไป ซุ่มยิงกระรอกกันนะครับผม โอเค ไว้เราไปถึง เป้าหมายเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้เรานั่งพักกันนะครับผม นี่นะครับปืนแก๊ปนะครับ กระบอกนี้เก่ามากแล้วนะฮะ เดี๋ยวกระบอกนี้นะครับแต่ว่าได้ สักป่ามาเยอะแล้วนะครับผมดูสภาพนะครับ สุดยอดครับเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะนั่งพักกันสักพักนะครับเดี๋ยวเราก็ลุยกันต่อนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะกำลัง เอาปลีกล้วยนะครับเพื่อจะมากิน ในมื้อเที่ยงนี้นะครับ ปลีกล้วยปลีกล้วยทุกคนเราจะมาจิ้มกับน้ำพริกนะครับผม นี่ทุกคนกล้วย อันนี้มันสุกแล้วนะครับผมหวานเจี๊ยบเลยนะครับ อืมล้างก่อน นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวเราจะมากินข้าว กับลีโก้ยนะครับผม นี่นะครับ มาดิพี่
这个是这个是，行，来，我是这个是，
是这个，
是的，是的，来，是什么？
อ๋อ
行，
เดี๋ยวพี่พี่
你看你，我到巴多里呀。我那个巴多里。哪里？哪里？
จะไหนเนี่ย ทุกคนตอนนี้เราใส่กระสุนนะครับดินปืนปืนแก๊ปนะครับ ตอนแรกเมื่อกี้ยิงไปหนึ่งนัดแล้วนะครับ ไข่ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บนกกันนะเพื่อนๆซึ่งนกจะตกลงมาที่ ต้นไผ่นะครับ เดี๋ยวเราต้องหาทางขึ้นก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นทางขึ้นที่ดีเลย อ่าทุกคนตอนนี้นะครับ ขึ้นมา หานกที่ยิงไปเมื่อกี้นะครับ น่ายิงต้นนี้นะครับเพื่อน บนยอดต้นสูงๆนะครับ ตกลงมา บริเวณไม้ไผ่นี้นะครับเดี๋ยวหาก่อนนะครับ อ่าทุกคนเจอแล้วครับ โอ้ทุกคนนก นี่นะครับ สุดยอดนะครับเพื่อนๆ นี่ดูนกอันนี้นะครับในรัฐกะเหรี่ยงฝั่งประเทศพม่านะครับ อันนี้ ชื่อนกอะไรนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเดี๋ยวเราเอาไปย่าง นกตัวนี้กินกันนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ ถอนขนนกนะครับที่ยิงไปเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟ โอเคครับผมเดี๋ยวมาก่อไฟกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาย่างนกกันนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้คือเรากินข้าว มื้อเที่ยงนะครับผม นี่ครับก็เอาหม้อมาด้วยนะครับต้มน้ำนะครับผม นี่พริกนะครับ อันนี้นกย่างนะครับย่างนก ที่ยิงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราก็จะขึ้น ข้างบนนะครับไปดูต้นผลไม้กันต่อนะครับผม ครับทุกคนตอนนี้ผมมาถึงต้นผลไม้นะครับ นู่นนะครับข้างหน้าเรานะครับ ผลไม้จะเป็นพวงๆแบบนั้นเลยนะครับ เมื่อกี้มีกระรอกสองตัวนะครับ แต่ว่าหนีลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำที่ซุ่มบริเวณแถวๆนี้นะครับเพื่อน โอเคครับ ครับเพื่อนตัวนี้ก็เป็นตัวแรกของ คลิปนี้นะครับผม นี่นะครับสีแสด ป้ามนี่คือ ร่วงเลยนะครับ นะอีกคนนี้ขึ้นไป ดูต้นผลไม้ทางด้านนู้นนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนนะอยู่นู่นข้างบนนู่น นู่นนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะซุ่ม ต่อนะครับผม นี่เลยครับ กระรอกมาฝั่งประเทศพม่านะครับได้มาแล้วตัวหนึ่งนะครับผมชอบกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม ขอบคุณครับ เอาเพื่อนๆตอนนี้นะครับเราขึ้นมา ไกลมากลึกมากนะครับในลำห้วย ในรัฐกะเหรี่ยงฝั่งประเทศพม่านะครับ แล้วเราก็เจอที่พักนะครับ น่าจะเป็นที่พักของ ทหารนะครับถ้าไม่ใช่ทหารกะเหรี่ยงก็น่าจะเป็นทหารพม่านะครับ นู่นนะครับ เขาน่าจะทำ ที่หลบฝน กันฝนชั่วคราวนะครับเพื่อน แต่ว่ารอยเก่าแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนนู่นนะครับ มีต้นผลไม้เยอะมากนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมได้กลับมา ที่ต้นผลไม้แล้วนะครับ นู่นนะครับอยู่ที่ด้านหน้าเรา จะเป็นพวงๆนะครับ ต้นจะสูงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งที่นี่เลยนะครับจนค่ำเลยนะเพื่อนๆนี่ครับเราผมก็ใช้ใบ ไม้ไผ่ใบ หญ้าต่างๆคลุมนะครับ บังตาสัตว์ที่จะมากินผลไม้นะเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งรอกัน ทุกคนตอนนี้นะครับกระรอกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่บน นู่นนะครับเพื่อน สูงมาก ครับทุกคนตอนนี้นะครับกระรอก มาแล้วตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งตกมาเมื่อกี้นะครับยิงไป เดี๋ยวเราก็จะซุ่มต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้แค่ประมาณสักห้าโมง กว่าๆเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ จะซุ่มแบบนี้นะครับถ้ามาเราก็จะยิงนะครับผมโอเคครับ ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อน ไปเก็บกระรอกที่ตกเมื่อกี้นะครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บกันนะครับ กระรอกน่าจะไม่มาแล้วนะครับเพราะว่า ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ แล้วก็ ใกล้จะค่ำแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปเก็บกระรอกกันก่อนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผม ออกจากที่ซุ่มแล้วนะครับ เมื่อกี้กระรอกตกลงมาบริเวณนี้นะครับ อ่ะนี่ครับเพื่อน หมดหมด สุดยอดครับเพื่อนกระรอกตัวนี้แก่แล้วนะครับตัวผู้นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมา แล้วนะครับผม นี่ยิงไปหนึ่งนัดได้หนึ่งตัวนะครับ ผมยิงไปสองนัด ได้สองตัวนะครับอีกตัวนี้อยู่ในกระเป๋าของ แหนนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆกระรอกนะครับกระรอกในฝั่งพม่านะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาทำกินกันในป่านี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับผม แล้วก็กดแชร์ให้ช่อง TOONKONPA ด้วยนะครับ สวัสดีครับ